คุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่างานเข้าซะแล้วสำหรับ ora Punk Cat รถยนต์ไฟฟ้า EV รุ่นล่าสุดของ Great Wall Motors ที่เพิ่งเปิดตัวกันในงาน Auto Shanghai 2021 ขณะนี้กำลังโดนตรวจสอบโดยฝ่ายกฎหมายของทาง Volkswagen นะครับ ตามที่เราได้เห็นกันแล้วว่าเจ้า ora Punk Cat รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์เรโทรที่น่าจะเรียกได้ว่ารวมความคลาสสิก แล้วก็เทคโนโลยีล้ำๆเข้าด้วยกัน ถ้าดูจากภายนอกโดยรวมๆแล้วก็อาจจะนึกถึงรถเต่านะครับของค่าย Volkswagen เวอร์ชันโดนจับยืดตัวนั่นเอง แต่ว่าความโค้งมนที่ลงตัวก็ทำให้มีความสวยงามแบบย้อนยุค เรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจจากรถเต่ามาก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าทาง Volkswagen AG ไม่ได้มองว่าเป็นการได้รับแรงบันดาลใจนะครับ แต่ว่ามีข่าวจากทาง carscoop.com ว่า Volkswagen กำลังมีการตรวจสอบว่า ora Punk Cat ของ Great Wall Motor รถยนต์ไฟฟ้าตัวล่าสุดตัวนี้มีการละเมิดลิขสิทธิ์งานออกแบบของ Volkswagen หรือไม่ และขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนต่างๆ เท่าที่จำเป็นอีกด้วย แม้ว่าตัว Volkswagen Beetle หรือว่าตัวรถเต่าจะเลิกผลิตออกไปแล้ว แต่ก็มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ ว่าทาง Volkswagen เองมีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า e-Beetle เอาไว้แล้วก็คาดว่าเจ้าตัว Beetle อาจจะกลับมาสู่ตลาดด้วยรูปแบบของการเป็นรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้ามองกันที่ตัวรถจริงๆ ก็ต้องบอกว่า ora Punk Cat ก็มีความสวยงามแบบย้อนยุคนะครับ โดยเฉพาะดีไซน์ภายในพวงมาลัยทรงย้อนยุครวมกับความทันสมัยของจอแสดงข้อมูลการขับขี่คอนโซล แล้วก็เทคโนโลยีจากแพลตฟอร์ม Great Wall Motor Lemon ก็ถือว่าลงตัวสวยงาม นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติเบาะหนังรวมไปถึงระบบปรับอุณหภูมิเบาะนั่งอีกด้วย ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าผลสรุปของประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะกลายเป็นข้อพิพาทที่ต้องไปว่ากันต่อที่ศาลหรือไม่ระหว่าง ora จาก Great Wall Motor ค่ายรถยนต์ของจีนกับ Volkswagen AG ค่ายรถยนต์จากเยอรมนี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปพูดคุยกันต่อได้ในเพจพ่อมดรีวิวและกลุ่มแชร์ข่าวรถพ่อมดรีวิวคลับใน Facebook นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราใน YouTube ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ